สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแฟนรายการที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับพบกันในช่วงเช้าของมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันสิบสี่ นะครับใกล้สิ้นเดือนเข้ามาแล้วนะครับหลายพื้นที่ยังคงต้องเฝ้าติดตามเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำอยู่นะครับก็ขอเอาใจซอยนะครับสำหรับพี่น้องแฟนๆรายการที่อยู่ในน้ำอยู่ในตอนนี้นะครับก็ถือว่าน้ำยังท่วมอยู่โดยเฉพาะทั้งขอนแก่นนะครับไล่ลงไปทั้งมหาสารคามร้อยเอ็ดนะครับกาฬสินธุ์เองบางพื้นที่นะครับ น้ำก็ยังคงท่วมอยู่นะครับก็ขอเอาใจซอยนะครับจังใดก็ตามนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าฝนลดน้อยลงไปหลายพอสมควรแล้วแต่ยังคงมีอยู่นะครับก่อนอื่นนะครับมาเบิ่งข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือแผนที่ความกดอากาศนะครับจะเห็นว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาในช่วงนี้ยังคงถูกปกคลุมด้วยบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่แผ่เข้ามานะครับเหตุให้ช่วงนี้นะครับยังคงมีฝนหลงเหลืออยู่นะครับโดยเฉพาะทางด้านตะวันตกของภาคนะครับทางด้านตะวันตกกับบริเวณจังหวัดเลยนะครับจังหวัดอุดรซีกตะวันตกนะครับหนองบัวลำภูบางพื้นที่หนองคายทางตะวันตกนะครับชัยภูมิเองขอนแก่นทางภูผาม่านชุมแพนะครับแล้วก็พื้นที่ขยับเข้ามาข้างในบางส่วนนะครับที่คาดว่าจะมีฝนตกได้อยู่ในช่วงนี้นะครับจะในก็ตามนะครับน้ำปริมาณน้ำฝนที่ตกแล้วก็ปริมาณพื้นที่ของฝนที่สิตกในมื้อนี้มื้ออื่นนี่ถือว่าน้อยนะครับบ่เกินร้อยละสิบถึงสามสิบเดี๋ยวเรามาเบิ่งข้อมูลกันเพิ่มเติมนะครับจากภาพดาวเทียมนะครับ กลุ่มของเมฆนะครับของฝนนะครับที่เห็นอยู่กับบ่ได้ถือว่าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงตอนบนนะครับกลุ่มฝนที่เห็นอยู่ในทะเลนะครับเป็นอยู่ทางประเทศเวียดนามนะครับส่วนกลุ่มขาวๆนะครับที่เห็นเป็นเคลื่อนที่อยู่กับปกคลุมทางภาคกลางภาคตะวันออกนะครับอีสานตอนบนเฮาค่อนข้างน้อยนะครับแต่ยังคงมีอยู่นะครับตรงด้านตะวันตกนั่นเองมาเบิ่งภาพเรดาร์ก็จะเห็นนะครับกลุ่มฝนเป็นฝนเล็กน้อยนะครับบริเวณจังหวัดเลยนะครับและกระทั่งเดี๋ยวช่วงบ่ายๆอาจจะขึ้นมาทาง อุดรด้านตะวันตกนะครับหนองบัวลำภูขอนแก่นซีกตะวันตกนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับแล้วก็ขึ้นไปทางตอนบนๆนะครับจะในก็ตามนะครับเรดาร์ของสกลนครตรวจพบกลุ่มฝนนะครับในช่วงนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นทางประเทศเพื่อนบ้านของเฮานะครับแต่ว่าในอีสานตอนบนยังบ่มีนะครับจะทางด้านตะวันออกนี่ฝนสิน้อยนะครับอากาศสิร้อนฟ้าสิโล่งนะครับในช่วงกลางวันมาเบิ่งในภาพร่วมกันนะครับโดยมือภาพร่วมมื้อนี้จนถึงมื้ออื่นภาคตะวันออกเฉียงตอนบนของเฮาคาดว่าจะมีฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละบ่เกินสามสิบของพื้นที่นะครับส่วนมากก็อยู่ทางด้านตะวันตกนะครับในจังหวัดที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับโดยอุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับและก็ต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง แล้วก็บ่เกิน ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับในช่วงนี้คาดว่าอุณหภูมิก็บ่ได้แตกต่างกันหลายนะครับเพราะว่า อิทธิพลของความกดอากาศสูงยังปกคลุมอยู่นะครับและก็ความชื้นยังคงสูงอยู่เพราะว่าน้ำที่ท่วมนะครับฝนที่ตกต่อเนื่องกันตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมายังคงส่งผลให้อากาศนะครับบ่ได้แตกต่างกันแต่ละพื้นที่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่กลางคืนเย็นๆนะครับกลางวันก็ร้อนแน่นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับสภาพอากาศ ไปจนตลอดสัปดาห์นะครับมื้อนี้จนถึงสุดสัปดาห์ยังคงมีฝนตกได้อยู่นะครับโดยเฉพาะมื้อนี้มื้ออื่นยังถือว่ามีหลายอยู่นะครับวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งยังคงมีฝนอยู่แต่ว่าจะค่อยๆลดลงไปหลังจากนั้นนะครับฝนจะแทบบ่มีเลยนะครับอาจจะมีตกบางพื้นที่หน้าเขาด้านตะวันตกนะครับหรือว่าในบางพื้นที่ทั้งตอนล่างๆของภาคนะครับอาจจะมีฝนกลุ่มเล็กๆนะครับเป็นฝนเล็กน้อยบ่ได้เป็นอันตรายนะครับจะได้ก็ตามคาดการณ์สถานการณ์น้ำก็ จังต้องรอเวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับถึงจะลด น้ำถึงจะลดลงไปนะครับพี่น้องก็ต้องดูแลตัวเองไปก่อนในช่วงนี้นะครับจะได้กันตามนะครับลักษณะอากาศเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันในช่วงบ่ายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเสาร์นี้มีเพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่น
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน